สวัสดีค่ะ พบกับธาราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะธาราพามาพบกับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัว J นะคะ เรียกได้ว่าให้สภาพมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และถ้าเครดิตดีนะคะ ตรงนี้ได้ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนแรกนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ให้อะไรมาบ้าง ให้ออปชั่นอะไรมาบ้างค่ะ มาในส่วนแรกค่ะ เป็นกระจกนะคะ กระจกตรงนี้นะคะ ให้มาพร้อมกับสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยแตกงานะคะ สภาพใสๆแบบนี้พร้อมใช้งานเลยค่ะ ในส่วนด้านของกระจังหน้านะคะ ให้มาสวยๆแบบนี้คาดคาดโครเมียมนะคะ ชุบโครเมียมมาสวยๆเลยค่ะ กับโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ยังไม่มีคราบเหลืองใดทั้งสิ้นค่ะ ในส่วนของตัวกันชนค่ะ ให้มาเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำแบบเปียโนนะคะ เปียโนแบบสีดำดำด้านค่ะ มาในส่วนของกระจกด้านขวาหน้านะคะ ตรงนี้ก็ให้มาสภาพสภาพพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ มีความใสนะคะ และไม่มีรอยแตกงาใดๆทั้งสิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางกับอ่ายางกับ ล้อนะคะ ล้อนะคะ ให้มาเป็นแบบล้อกระทะนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ เป็นยาง หนึ่งแปดห้าทับ หกศูนย์ทับ อาร์ สิบห้า ค่ะ เรียกได้ว่ายางตรงนี้นะคะ ให้มาสภาพก็ยัง สภาพสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ กระจกไฟ ด้านข้างค่ะ กระจกไฟด้านข้างนะคะ ให้มาสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ และมีแต่งดำมาตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูตรงมือจับค่ะ มือจับนะคะ ให้มาสีเดียวกับตัวรถค่ะ แม็กนะคะ ให้มาแบบเดียวเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ ดอกยางลึกๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าใช้ได้ระยะยาวกันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของระบบล้อหลังนะคะ ให้เป็นระบบแบบดัมเบรกมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของส่วนท้ายกันบ้างค่ะ ในส่วนท้ายรถนะคะ ให้มาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ความสวยของรถคันนี้ถือว่าคุณภาพเกรด A นะคะ เราคัดรถคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ แน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของไฟด้านหลังนะคะ เรียกได้ว่าให้สภาพสวยๆแบบนี้ ไม่มีรอยแตกงานะคะ ไม่มีคราบเหลืองสวยใสเลยทีเดียว และมีตัวทับทิมนะคะ ไฟทับทิมมาให้สองฝั่งซ้ายขวานะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ว่าห้องเครื่องให้อะไรกันมาบ้างนะคะ เอ้ย ขอโทษทีค่ะ ในส่วนห้องสัมภาระค่ะ ว่าให้อะไรเรามาบ้างนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของห้องสัมภาระถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ จุของได้เยอะนะคะ แล้วก็ให้ถาดของ Toyota จากโรงงานมาโดยตรงค่ะ เรียกได้ว่าสภาพนี่ยังคงใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างของ ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของอะไหล่นะคะ อะไหล่ยางรถยนต์ให้มาแบบนี้นะคะ กับอุปกรณ์เครื่องมือที่อยู่ด้านในตรงนั้นนะคะ ถือว่าสวยเลยทีเดียว นี่ค่ะ จุดเมคอัพต่างๆของตัวรถนะคะ ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะน็อตยังคงมีสภาพคมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ค่ะ จุดเมคอัพตรงนี้อยู่ครบนะคะ ให้ความสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะซิลิโคนนะคะ ตรงนี้นะคะ ยังคงอยู่นะคะ สวยเลยทีเดียวค่ะซิลิโคนเป็นแนวเส้นตรงนะคะ เรียกได้ว่ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะ มาด้านนี้ค่ะ น็อตตรงนี้ก็ยังคงให้สภาพสวยเหมือนเดิมนะคะ เรียกได้ว่ารถคันนี้ สวยเดิมคุณภาพเกรด A นะคะ หากใครเห็นแล้วนะคะ สนใจนะคะ โทรหาธารา ศูนย์ หก ห้า สาม สอง สาม แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ค่ะ ธารายินดีให้คำปรึกษาทุกเคสทุกกรณีนะคะ ขอแค่เพียงโทรมาหาธาราค่ะอ่าตรงนี้มีไฟเบรกดวงตาที่สามให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ไฟเบรกดวงตาที่สามอยู่ตรงนี้นะคะ สองฝั่งค่ะ และตัวโลโก้นะคะ กับตัวหนังสือ วีออส นะคะ ให้ชุบโครเมียมมาแบบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูในส่วนของ กระจกหลังขวานะคะ กระจกหลังขวาอ่าไฟท้ายหลังขวาค่ะ ขอโทษทีค่ะ ในส่วนของไฟท้ายหลังขวานะคะ เรียกได้ว่าให้มาแบบสวยๆเงาๆแบบนี้นะคะ สภาพนี่คือพร้อมใช้งานเลยค่ะ ในส่วนของยางกับล้อแม็กนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้สภาพมาอย่างสวยเลยค่ะ มาส่วนของด้านของกระจกนะคะ กระจกนะคะ เป็นโรงงานจาก Toyota ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งสี่ด้านนะคะ ติดฟิล์มมาให้พร้อมนะคะ เรียกได้ว่ารถคันนี้สวยเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ล้อด้านหน้านะคะ สภาพยังสวยอยู่เลยค่ะ หากใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจโทรหาธารา ศูนย์ หก ห้า สาม สอง สาม แปด เจ็ด เก้า เจ็ด นะคะ ธารายินดีให้คำปรึกษาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันบ้างนะคะ ว่าส่วนภายในของรถคันนี้ให้อะไรเรามาบ้างเอ่ย นี่ค่ะ ตัวแผงค่ะ แผง แผงประตูนะคะ เรียกได้ว่าแผงประตูให้มาแบบ พลาสติกปั้นรูปแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สไตล์ของ วีออส คือทำตะเข็บแบบนี้มาเลยนะคะ ตะเข็บเหมือนเย็บมาเลยค่ะ เป็นสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ดีไซน์ออกมานะคะ ให้ดูหรูหรานิดนึง นี่ค่ะ ระบบเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่ด้านนะคะ ให้มาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ วาง อ่า วางเขาเรียกอะไร วางแก้วได้สองช่องนะคะ เราเก็บของนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภายในรถกันบ้างค่ะ ว่ารถคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสตาร์ทรถก่อนค่ะ อย่างแรก นี่ค่ะ เป็นไงคะ เสียงสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครง บี กันก่อนนะคะ โครง บี นะคะ ให้น็อตสวยๆแบบนี้มีความคมแบบนี้มาให้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยเลยทีเดียว อืม นี่ค่ะ แผ่นเพจตัวนี้ยังติดอยู่นะคะ แผ่นตัวนี้ยังติดอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะน็อตสกรูให้ความสวยเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยังไม่มีร่องรอยของการไขน็อตคมๆแบบนี้นะคะ เบาะให้เป็นเบาะแบบปรับปรับมือนะคะเบาะปรับมือค่ะ และเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ให้เบาะผ้ามาแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าคุ้มราคาจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพวงมาลัยกันเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ให้พวงมาลัยแบบ สามก้านมาแบบนี้นะคะ กับโลโก้สวยๆแบบนี้นะคะ มีจุดถุงลมนิรภัยให้สองจุดค่ะ ก็คือฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งคนนั่งเอ่อคนนั่งข้างคนขับนะคะ หน้าปัดให้มาแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ช่องแอร์ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้เป็นสีดำด้านนะคะ นี่ค่ะ มาส่วนในของเครื่องเสียงวิทยุนะคะ เดี๋ยวเราเปิดก่อนนะคะ
เมื่อมีการยึดอำนาจการปก
นี่ค่ะ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนหมุนช่อง
ก็มีการ
แหมเปิด
ใช้บทบัญญัติ
สภาพยังพร้อมใช้งานอยู่นะคะ
ที่เราทราบกันดีในขณะนั้น
เรียกได้ว่ารถคันนี้สวยเลยทีเดียวนะคะ
ก็คือมาตราสี่สิบสี่
ในช่องแอร์ค่ะช่องแอร์ให้มาสภาพ
ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว
เอ่อ ช่องแอร์ให้มาแบบนี้ค่ะ
ที่ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสชทั้งหลาย
นี่ค่ะช่องแอร์ให้มาสองช่องใหญ่ๆแบบนี้นะคะจุดไฟผ่าหมากให้มาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ที่จะมาออกประกาศคำสั่งใดๆ นะมีผลบังคับใช้
ยังใช้งานได้ปกติค่ะ
เขาคิดกันในขณะนั้นคือว่า
ในส่วนของแอร์ค่ะ เป็นแอร์ระบบปรับ manual นะคะแล้วก็มีช่องดี
ไอ้บทบัญญัติของสภาที่ปรึกษาใน
ซี สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบ
ในแบบเนี้ย
วัตต์ให้ค่ะ มีที่วางของตรงนี้นะคะ
องค์กรของรัฐเช่นอบตหรือกชนทั้งหลายเนี่ยขาดการ
เนี่ยค่ะ มีถาดให้ด้วยนะคะอันนี้ ถาดให้ด้วย แล้วก็
ขาดการ
ในส่วนของเกียร์ค่ะ
การนำ
หุ้มด้วยหนังนะคะหัวเกียร์หุ้มด้วยหนังตรง
ในแง่ของการจะบริหาร ราชการในจังหวัด
ด้านข้างของเกียร์ตรงนี้หุ้มด้วยหนังนะคะตรงนี้เป็นสีดำสีดำออกเงาๆนะคะส่วนก้านจะเป็นแบบชุบโครเมียมนะคะ
ชายแดนภาคใต้ กันนั้นเลยเขาก็เลย ออกคำสั่ง คสชที่
ให้เป็นแบบเกียร์ออโต้มาเลยค่ะในส่วนของพนักแขนนะคะก็มีมาให้นะคะตรงนี้
หัวหน้าคสชที่สิบสี่ เป็นที่ทราบกัน นะครับสองพันห้าร้อย
เบรกเป็นระบบแบบเบรกดึงขึ้นนะคะ
เก้า สาระสำคัญของคำสั่งที่ออกมาที่เราจำเป็นจะขอยกเลิกกันเนี่ย
แบบโยกดึงขึ้นนะคะ เรียกได้ว่ารถคันนี้ให้มาสวยเลยทีเดียวนะคะ
กันว่าควรจะยกเลิกก็คือว่า
ในส่วนห้องสัมภาระห้องเก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะมีตรงนี้ให้แยกส่วนนิดนึงค่ะ
ใน การบังคับใช้ มาตราสิบเก้า
เรามาดูในส่วนของด้านคอนโซลด้านหน้านะคะ
ของสภาที่ปรึกษา ที่กำหนดไว้ในมาตราสิบเก้าตาม
คอนโซลด้านหน้าค่ะ
พรบ
ให้มาสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ
บริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้
นี่ค่ะสไตล์ของวีออส
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
นะคะต้องมีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
เขาเป็นกฎหมายอยู่ดีๆมาออกคำสั่งว่าของดใช้บังคับ
ยังไม่มีแดดเลียใดๆทั้งสิ้นถือว่าให้สภาพมาสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของม่านบังแดดนะคะมีม่านบังแดดมาให้นะคะ
มาตรานี้ และมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
นี่ค่ะ ม่านบังแดด
ที่กำหนดอำนาจหน้าที่ของสภาที่ปรึกษาไว้
ม่านบังแดดมีมาให้นะคะ แล้วก็ไฟเปิดได้สองจุดแบบนี้นะคะ
โดยให้ไปแต่งตั้ง
ค่ะ เปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่
การ
เห็นความสวยไหมคะ
การบริหาร
สภาพไฟยังพร้อมใช้งานนะคะ เรียกได้ว่าสวยเลยทีเดียวค่ะ ภายท้องรถนะคะ ภาย
ศาลที่เราเขียนไว้ในกฎหมาย
ภายอ่าโทษทีค่ะ ใต้หลังคานะคะ ยังคงมีสภาพสวยไม่มีคราบเปื้อนใดๆนะคะ เรียกได้ว่ารถคันนี้สวยเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกัน มาในส่วนของห้องเครื่องค่ะ เรียกได้ว่าห้องเครื่องตรงนี้นะคะ ยังคงมีสภาพใหม่อยู่นะคะ ตรง ตัวโครงนะคะ ยังน็อตสกรูเนี่ยค่ะ ยังคงมีสภาพสวยใสแบบนี้นะคะ ใหม่เอ่อยังมีความคมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ความสวยแบบนี้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ โทรหาธารานะคะ ศูนย์ หก ห้า สาม สอง สาม แปด เจ็ด เก้า เจ็ด นะคะ ธารายินดีให้คำปรึกษาค่ะ พร้อมกับรับประกันและวารันตีเรื่องโครงสร้างไม่มีจนชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ ในส่วนจุดของเมคอาร์ตค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนห้องเครื่องนะคะ ถือว่าตรงนี้สวยมากเลยทีเดียวนะคะ สติกเกอร์นะคะ ยังคงแปะเรียบเนียนอยู่กับตัวรถนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ แล้วในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ให้ให้น็อตมาแบบคมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ จุดเมคอาร์ตสวยๆแบบนี้นะคะ ถือว่าใครได้รถคันนี้ไปก็คุ้มเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ จุดเมคอาร์ตร่องรูนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวใดๆนะคะ ถือว่าให้สวยมากเลยนะคะคันนี้ นี่ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ โทรหาธารา ศูนย์ หก ห้า สาม สอง สาม แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ค่ะ มาในส่วนท้ายคลิปแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ธาราลืมแจ้งไปว่าระบบเบรกของคู่หน้าเป็นแบบดิสเบรกนะคะ ระบบเบรกด้านคู่ล้อคู่หลังเป็นแบบดัมดัมเบรกนะคะ แล้วเราไปดูนะคะว่าตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยให้สภาพมาสวยแค่ไหนนะคะ เราจะให้ชมรอบรถนะคะ เส้นสายของรถเนี่ยยังคงเป็นเส้นตรงเป็นแนวตรงสียังคงสวยงามนะคะ ไม่มีรอยรักยิ้ม ไม่มีรอยบุบใดๆทั้งสิ้นค่ะ เรียกได้ว่ารถคันนี้ผ่อนแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพัน กว่าบาทนะคะ โทษทีค่ะ ห้าพัน กว่าบาทได้รถสภาพสวยๆมือหนึ่งแบบอ่ะรถคุณภาพเกรด A แบบนี้นะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ในส่วนด้านข้างอีกฝั่งค่ะ รถคันนี้นะคะ รองรับน้ำมัน เครื่องเบนซินนะคะ แล้วก็แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะคะ ถือว่าประหยัดอยู่นะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างของรถนะคะ เส้นสายยังสวยนะคะ สียังสวยนะคะ แสงตกสะท้อนเงานะคะ ให้ความสวยอยู่นะคะ หากใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจนะคะ โทรหาธาราได้ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สาม สอง สาม แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ค่ะ ธารายินดีให้คำปรึกษานะคะ ส่วนคลิปนี้ค่ะ ธาราไปก่อนนะคะ หากคลิปหน้าธารามีรถ วีออสคันไหนสีอะไรมาอีกนะคะ ธาราจะรีบไปถ่ายคลิปแล้วมาให้คุณลูกค้าดูนะคะ ธารานะคะ รบกวนรบกวนกด subscribe กดติดตามกดแชร์ให้กับธาราด้วยค่ะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ